นอกจากนั้นยังมีรางวัลเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยด้วยนะครับ 10,000 บาทถ้าจระเข้ฟาดหางนี่แอนตาซินมอบให้ 30,000 บาทต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นครับรวมถึงท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงครับส่งเสริมสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดโอ้โหตอนนี้มาตะกรุดโทนตะกรุดโทนพกความแค้นมาแล้วคุณออส
ไฟที่แล้วแพ้แบบค้างคาใจครับ วันนี้โจซี่นี่หน้าแหกไปแล้วนะครับแต่เป็นประเภทแบบบราซิลโหดครับยิ่งแตกยิ่งลุยเอาละครับแบบนี้วัดดวงแล้วครับ เขี่ยล่างไปครับโจซี่ตะกรุดโทนมาโดนแล้วอย่าออกอาการให้เห็นนะครับ
อ้าวลุยเลยลุยแล้วนะครับ นี่แหละครับโจซี่ลุยแล้วแดงอ้าวน้ำเงินตะกรุดโทนอย่ายุบอย่ายุบอย่ายุบเอ้าแกเล่นขาก่อนเลยนะครับโจซี่ อ้าวซ้ายอีกอ้าวเล่นขาก่อนเลยอย่าเดี้ยงนะอย่าเดี้ยงนะอย่าเดี้ยงนะตะกรุดโทนอ้าวซ้ายเอ้ามาแกเตะขาอันนี้เตะพับในตลอดเตะพับในตลอดเอ้าซ้ายมาอ้าวโจซี่เอ้า แกเริ่มเห็นช่องเห็นช่องแกแตกด้วยนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องแตกก็ไม่ได้สนใจเอ้าเตะขาอีก อย่ายุบนะตะกรุดโทนอย่ายุบนะเอ้าขาไป
อ้าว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 นี่ครับโอ้โหดูว่าเลือกเชียร์เลยครับตอนนี้ว่าชอบนักชกชาวต่างชาติว่าหรือว่าชอบตะกรุดโทนครับอุบลราชธานี ดูครับ คู่ขี้สูสีเหลือเกินครับว่านี่ขนาดหลังคู่เอกนะคุณรอส
ว่าโดนในและทำท่าตัวแข็งเหมือนกันครับนักสู้ชาวไทยครับตะกรุดโทน โจซี่ก็เตะขาไปเรื่อยครับซ้ายมาครับเอาเตะหมัดบวกอ้าวมาใครอยู่ใครไปครับยกนี้ยก3จะน็อกกันเลยหรือเปล่าครับออกอาวุธกันแบบนี้ครับ
เอาหนักเบาไม่สนชนอย่างเดียวนะครับโจซี่เอาแลกไปตะกรุดโทนเอาซ้ายเอาโดนถีบก้นกระแทกไปเลยนะครับโจซี่ เอาตะกรุดโทนไม่แลกด้วยแล้วเอาแกเตะย้ำที่เก่าอย่างเดียวเลย เตะ ขาหน้านะครับเอาตรงหัวเข่าด้านซ้ายอ่ะแดงเถือกไปแล้วอ่ะเอาโจซี่ต่อยพุงต่อยพุงเอาเตะขาต่อยมาตามตำราเลยเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดเอาเตะขาต่อยเอาซ้ายสวยของโจซี่ อย่ารับอย่างเดียวนะตะกรุดโทนอย่ารับอย่างเดียวนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูครับว่าใครดีใครอยู่แล้วครับตอนนี้ มาเวทใหญ่แล้วครับเวลเตอร์เวท147 ปอนด์ ดูว่าแต่ละตึบแต่ละตับนี่มาดูเหมือนจะช้าแต่ว่าช้าแต่ชัวร์ทั้งคู่เลยครับดูมาเดี๋ยวดูมา เตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดแต่ว่าตะกรุดโทนโอ้ยสวนด้วยหมัดครับ
พยายามจะ ขยายแผลแต่ โดนแทงเข้าไปครับ ศอกไปครับแข้งซ้ายใกล้ๆหมดยก3ก่อนครับพักให้น้ำแป๊บ
ในรัศมีวงกลมขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
แกแข็งแรงมากนะครับโจซี่วงในครับ จับไปจับมานี่โจซี่แกจับได้เปรียบนักมวยไทยด้วยนะครับตะกรุดโทนจะรับเยอะไม่ได้ครับเนี่ยติดตัวอย่างเดียวเลยครับโจซี่ดูแล้วมือแกเหนียวอะครับ
แม่แกแตกก็จริงนะแต่ว่าแกแข็งแรงอ่ะแกดื้อหัวใจแกดีนี่เนี่ยโอ้ยเลือด เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้กรรมการมองแล้วอ่ะอ้าวหยุดเลยหยุดเลยมองแล้วอ่ะ ไปขอเวลานอกก่อนไปให้คุณหมอดูก่อนคุณหมอจิรศักดิ์นี่คุณนายแพทย์จิรศักดิ์นี่ขึ้นมา เช็ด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 โปะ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 ดูพยักหน้าดูว่าอ้าวพยักหน้าโอ้ยถ้าเกิดส่ายหัวนี่แฟนหัวจุใจไปเลยอ่ะ
นี่ครับมาโจซี่บอกด็อกเตอร์ด็อกเตอร์โอเคด็อกเตอร์โอเคตอนนี้ด็อกเตอร์โอเคแล้วก็โจซี่มาหลังจากคุณหมอเช็ดบาดแผลให้ตอนนี้คึกคักคึกคักโอ้โหแต่ว่าตะกรุดโทนก็คึกคักเหมือนกันครับมาตอนนี้โอ้ยเขวี้ยงศอกมาอีกแล้วมาเกมกลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วครับตอนนี้
เอาละครับเอาละครับแบบนี้นี่ว่าโยนหัวโยนก้อยแล้วครับเวลาที่เหลือครับผ่านไป1นาทีกว่าๆนะครับยก4ภาคที่2ครับโจซี่กับตะกรุดโทนครับมาแข้งไปครับโจซี่ตะกรุดโทนเดินตีได้เอาตีได้ต้องทำต่อเนื่องครับ
โอ้โหขนาดนี้ไทยฝรั่งนะ จัดกันมันแบบนี้เลยนะครับเอ้า นี่แหละไฟแดงโจซี่นะครับน้ำเงินตะกรุดโทนมวยไทยเราเอ้าซ้ายไปโจซี่ซ้ายอีกดอกหนึ่งพาไปอีกแล้วซ้ายอีกเอ้าตะกรุดโทนเข้านี่อย่าย่องเอ้าซ้ายโอ้โหแกเตะได้ดีนะครับโจซี่เอ้าตะกรุดโทนฟันอีกฟันแผลเก่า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 
โอ้โหนี่ครับมาขวัญเหลี่ยมขวัญเหลี่ยมแผลเก่าแผลเก่าโอ้ทำไมแบกคึกขึ้นมาแล้วตะกรุดโทนโอ้แต่โจซี่มาแกก็โต้ทุกเม็ดเหมือนกันโอ้ตอนนี้ไม่รับแล้วครับตะกรุดโทนไม่รับแล้วอ้าวยังไงครับโอ้โหตอนนี้มาดูครับโอ้โหสุดมันเลยครับมวยมันสนั่นเมืองของเราตอนนี้อ้อวงในวงในมาอาจารย์พงษ์พัฒน์แกะแยกมาก่อน
โอ้โหนี่ครับมวยยักษ์มวยใหญ่ในรุ่นเวลเตอร์เวทนะครับหน้าตาแกก็แดงไปแล้วครับแต่ว่า ไม่มียอมอยู่แล้วครับดีกรีอดีตแชมป์ครับซ้ายนำไปก่อนครับตะกรุดโทนโจซี่เล็งซ้ายคืนมาเบิ้ลคืนได้ไหมแหมคืนโดนไปเดินยัดเข่าเข้าไปเลยครับในช่วงท้ายปลายยก4มาช่วงนี้สำคัญมากเอาตีไป หนัวเนียวงในตีไป ยัดมายัดมายัดมา
โอ้โหอะไรเนี่ย เลือดท่วมตัวเลยนะครับโจซี่แต่ว่าแกเดินตลอดอ้าวปลายยกแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้โหมาสะใจคู่นี้นะครับอ้าว โจซี่ไม่เข้าแล้วตะกรุดโทนเข้าเลยซ้ายไปซ้ายไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเอาซ้ายของโจซี่2ดอกแม่ เตะกินเปล่าไปเลยนะครับเอาหมดยกที่4
โอ้โหนี่ครับมีขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับเอาตามกันต่อเลยครับมาตอนนี้อยู่ที่น้ำเงินแล้วครับฝ่ายแดงโจซี่บอกแกบอกได้เปรียบแกขอคุมเกมก่อนครับตอนนี้
ตะกรุดโทนครับ ตะกรุดโทนต้องอาศัยลูกหนักถล่มเข้าไปครับมาแต่ดูครับโอ้โหสอดแขน สู้กำลังแขนของโจซี่ไม่ได้ครับพอไล่กันไปไล่กันมานี่โจซี่แกขึ้นบนตลอดเลยครับ
แม่ แก รู้เรื่องของศิลปะไม้มวยไทยเอาตีไปตีไปเสียงเฮยังไม่เลิกต้องตีไปเอาน้ำเงินตะกรุดโทน อย่าช้าอย่าช้าเดี๋ยวขึ้นเรือขึ้นรถไม่ทันเอา ตะกรุดโทนเข้าอีก เข้าไปเสียบไปมันยังมีเฮยังมีเฮยังมีเฮ มีเฮ ไอเสียงเฮนี่แหละจะทำให้ทุกอย่างนี่พลิกแพลงได้เลยทีเดียว
ครับอ้าวตามกันต่อเลยครับมา เวลายังอีก2นาทีครับ อ้าว มาขยับขู่ไว้โจซี่มาคุมไว้ตะกรุดโทนยัดเข้าไปซ้ายมาเริ่มคึกคักขึ้นมาอีกแล้วครับตอนนี้ตะกรุดโทนซ้ายหลุดซ้ายหลุดมาดู โอ้โหแต่โจซี่แกก็โต้ทุกเม็ดเช่นกันครับ
พอเข้าไปในแล้วมันยังตีไม่ต่อเนื่องครับตะกรุดโทน อาฉีดก้อนโตนี่รออยู่นะครับอยู่ที่ว่าทำได้ไม่ได้ครับ โจซี่ก็ยกกาดรอซ้ายเนี่ยถ้าเดินมาเข้าร่องนี่ก็ซ้ายไปก่อนเลยครับ บิดไปสลัดหลุดไหมโจซี่ก็รวบไว้ก่อน
แม่ก็ชกเป็นนะครับโจซี่นะครับอินแกรมยิม น้ำเงินนะครับตะกรุดโทนตะกรุดโทนเอาบุกอีกซ้ายไปแม่แต่ว่าแก ลีลาแกซ้ายดีด้วยนะครับ อ้าว ในก็ตีไม่ได้แกตั้งกำแพงไว้เลยนะครับ โจซี่ แม่แต่ว่าถือว่าชกสมศักดิ์ศรีเลยคู่นี้นะครับ ให้ท่านได้ชมนี่แหละครับทูพยูนะครับมวยมันสนั่นเมือง กระเตะไปเรื่อยอ้าว แม่ ตีตรงนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับ
ถือว่าเป็นคู่เดือดอีกคู่หนึ่งเลยครับดุเดือดเลือดพล่าน มาจริงๆเลยครับคู่นี้ แพ้ชนะกันยังไม่รู้แต่ว่าโอ้โหดูครับ มา เรียกว่าใส่กันนี่แบบ ก็บาดเจ็บไปพอสมควรด้วยกันทั้งคู่เลยครับยังไม่รู้ใครเป็นผู้แพ้ผู้ชนะนะครับตอนนี้แต่ว่าดูโจซี่บอกพอแล้วพอแล้วพอแล้วแต่ว่าตะกรุดโทนแบบขออีกหน่อยเพื่อน
พยายามจะบุกตะลุยเข้าไปครับ แต่ว่ายังเจาะไม่ได้เหมือนกันนะครับตะกรุดโทน ภาคที่2ครับ บอบช้ำพอสมควรนะครับทั้งคู่ เวลาก็นับถอยหลังครับเหลืออีก10วิสุดท้ายครับ โอ้โจซี่นักมวยจากบราซิลคนนี้ไม่ธรรมดานะครับผ่อนหนักผ่อนเบาเก่งมากครับ
แล้วก็ตีนซ้ายดีด้วยนะครับ อ้าวหมดยกสุดท้ายนะครับ โอ้ ต่อยใช้ได้เลยนะครับ
ก็ชูมือเลยครับนักมวยจากบราซิลครับโจซี่แล้วก็ย้ำกับแฟนหมัดมวยนะครับศุกร์นี้ครับ